สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมื้อนี้บ่าวชนกะนำคลิปดีๆนำสาระข้อมูลดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะน้องอุ๋งอิ๋งเธอมีแววตั้งแต่น้อยๆนะครับตั้งแต่แปดขวบพุ่นละนะครับเพราะว่าเพิ่นได้ไปเรียนโรงเรียนนายูงแล้วล่ะก็มีครูแอลหรือว่าแม่ครูนภาพรอุ่นชัยเนาะเป็นผู้ฝึกสอนแล้วก็มีครูโน้ตนะผมก็บ่ฮู้ชื่อจริงเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นเป็นผู้ฝึกสอนน้องอีกคนหนึ่งนะครับอ่าอีกท่านหนึ่งก็ภาพกิจกรรมดีๆที่น้องทำนะครับหลังจากเลิกเรียนนะครับเพราะว่ามันจะมีที่อำเภอเขมราฐนะครับทุกเย็นวันเสาร์นะครับทุกเย็นวันเสาร์จะมีถนนคนเดินเขมราฐธานีนะครับน้องก็เคยมาร้องเพลงอยู่ที่เขมราฐนะครับเนาะช่วงถนนคนเดินเมื่อเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับเนาะจะประมาณนั้นแหละนะครับเพราะว่าเห็นเห็นครูเพิ่นลงไว้อยู่นะครับเนาะนะครับบัดนี้คลิปนี้นะครับเพิ่นลงไว้เมื่อหนึ่งวันที่ผ่านมานะครับในช่องกิจกรรมเด่นโรงเรียนนายูงนะครับเนาะก็กับเป็นคลิปที่น้องไปร้องเพลงอยู่ที่ถนนคนเดินอำเภอเขมราฐนะครับซึ่งน้องไปร้องแล้วก็มีเด็กน้อยนักเรียนโรงเรียนเดียวกันเนาะไปเป็นแดนเซอร์ให้พ่อเนาะเป็นภาพน่ารักน่ารักนะครับเนาะซึ่งบ่าวชนจะบ่จะบ่เปิดอ่าบ่เปิดเสียงนะครับเพราะว่าหนึ่งละเรื่องลิขสิทธิ์เนาะลิขสิทธิ์เพลงนะครับจะให้ดูอ่าเป็นตัวอย่างนะครับนี่คือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องนี่ครับซึ่งน้องไปร้องตั้งแต่น้องยังอยู่ประถมพุ่นเนาะนะครับก็บอกง่ายๆก็คือว่าเดินสายเดินสายร้องเพลงนะครับตรงไหนมีที่ให้ให้ร้องน้องก็ไปนะครับเนาะมีพื้นที่ให้ร้องน้องก็ไปนะครับแล้วบ้านนี้เมืองครับพี่น้องมีประชาชนมายืนดูเยอะแยะมากเลยนะครับเป็นถนนคนเดินที่อำเภอเขมราฐนะครับซึ่งผมก็บ่ฮู้ว่าเออตั้งแต่ช่วงห้าปีที่แล้วที่น้องร้องมาร้องเพลงอยู่ที่อำเภอเขมราฐผมเห็นยังอยู่นะครับผมบ่ฮู้แล้วครับบ่ฮู้ว่ามีน้องอุ๋งอิ๋งมานะครับนะถ้าบ่ซั่นผมก็สิได้บันทึกคลิปไว้อยู่นะครับก็เป็นการแสดงออกอ่าตั้งแต่น้อยๆนะครับน้องเป็นคนกล้าในการแสดงออกแล้วก็เป็นคนกล้าในการ <coughs> ร้องเพลงนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆในโรงเรียนก็มาร่วมเต้นร่วมเป็นแดนเซอร์ด้วยนะครับก็ถือว่า น่าสนับสนุนสนับสนุนเด็กน้อยนะครับเพิ่นมีความสามารถมีมีพรสวรรค์ในการร้องเพลงกะคุณครูนะครับที่เพิ่นมาถ่ายคลิปแล้วเพิ่นก็ลงคลิปให้มึงก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับเด้อที่นำกิจกรรมดีๆของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ เพื่อนๆนะครับในโรงเรียน มาเผยแพร่ให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้มึงว่าเออตั้งแต่น้องเด็กๆน้องเฮ็ดหยังแน่นะครับซึ่ง ข้อมูลตัวนี้นะพี่น้องก่อนหน้าก่อนหน้านี้ประมาณจักครึ่งเดือนสิบ่มีผู้ใดฮู้นะครับ เพิ่งจะมาเปิดเผยเมื่อกี้ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับซึ่ง ผู้ที่เป็น เอฟ ซี นะครับผมก็ผมก็เคยฮู้คร่าวๆมาบ้างแต่ว่าบ่ได้ฮู้ว่าน้อง บอกง่ายๆคือฮู้อยู่แต่ว่าบ่มันบ่มีคลิปบ่มีหยังยืนยันนะครับผมก็เลยบ่กล้าบอกต่อเนาะว่าน้องก็เคยมาอยู่อำเภอเขมราฐนะมาเรียนอยู่โรงเรียนนายูงอยู่สันสีนะครับคือมันมีคนบอกให้ฟังอยู่ดอกครับแต่ว่ามันไม่มีภาพหลักฐานผมก็เลย บ่สามารถที่จะ <coughs> เอามาเผยแพร่มามาพูดกล่าวให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับฟังได้นะครับเนาะก็บอกง่ายๆคือว่า มัน มันบ่มีข้อมูลจริงๆนะครับก็เลยเว้าบ่ได้นะครับก็ขอบคุณคุณโนดเพิ่นนะครับเพิ่นมาลงให้มึงนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับเป็น น้องท่านถ้าดูดีๆน้องตัวน้อยๆนึงเลยนะครับ นะครับน้องยังตัวเล็กๆเลย ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่เอามาลงให้มึงนะครับช่องกิจกรรมเด่นโรงเรียนบ้านนายูงครูโนดนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับผมก็ไปติดตามให้กำลังใจครูโนดเพิ่นได้ครับเด้อเจ้าของช่องเพิ่นนะครับเพิ่นก็ อ่า ผมก็ว่าผมอยากสัมภาษณ์ คณะครูหรือว่าครูในโรงเรียนบ้านนายูงเหมือนกันนะครับแต่ว่า ผมให้ ไอ ดี ไลน์ เพิ่นแล้วนะครับเพิ่นก็บ่ทันได้ทักมานะครับบ่ทันได้นี่มาหรือเพิ่นอาจจะบ่ทันได้มึงก็ได้ อ่ากะ มันนี่เป็น เป็นวันทำงานเนาะครับเป็นวันเปิดเรียนเนาะเพิ่นอาจจะบ่บ่ว่างนะครับอาจจะ งานเยอะเพิ่นก็เลยบ่ทันได้มามึงคอมเมนต์นะครับกะ พูดถึงนะครับพูดถึงคุณครูนะครับ อ่าอีกท่านหนึ่งก็คือคุณครูอ่านภาพร อุ่นชัยหรือว่าคุณครูแม่คุณครูแอลนะครับแม่แม่ครูแอลนี่แหละนะครับเมื่อมื้อคืนก็ไปเบิ่งคลิปลูกสาวเพิ่นนะครับที่ช่อง อ่าชลิตาอุ่นชัยนะครับเนาะเพิ่นก็ลงอ่าอิหยังก็คลิปความในใจของแม่นะครับว่าอ่ารู้สึกจังไดกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ อ่า แม่ครูแอลนี่ก็บ่ธรรมดาเด้ครับเพิ่นก็ได้รับรางวัล มากมายเยอะแยะ นะครับ อ่า ในช่วงที่เพิ่นเป็นครูอยู่นะครับก็มี อ่ารางวัลหลายรางวัลที่รางวัลที่เพิ่นภูมิภูมิใจมากๆก็คือก็คือว่า ครูดีศรีแผ่นดินนะครับเนาะที่ ที่คุณครูเพิ่นภูมิใจนะครับ แล้วก็ ลูกศิษย์ที่ที่เพิ่นภูมิใจก็คือ น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็อีน้องอีกคนนึงนะครับแล้วก็เป็นหยังเพิ่นจังภูมิใจบ่เพราะว่าเพิ่นได้ช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือน้องคนนั้นนะครับโดยการอ่าเป็น อ่าสะพานบุญนะครับ ให้น้องมีบ้านอยู่นะครับสามารถอ่าเฮ็ดบ้านให้น้องอยู่ได้นะครับเพิ่นก็ภูมิใจ หลังจากนั้นบุตรสาวลูกสาวคุณครู เพิ่นก็ได้ถามว่าแม่เป็นจั่งใดมั่งตั้งแต่ได้ยินข่าวว่า น้องอุ๋งอิ๋งดังแล้วแม่ก็บอกว่าดีใจนะครับแม่ ครูแอวเนาะเพิ่นก็ดีใจว่าอ่าดีใจที่ได้ลูกศิษย์ทุกคน อ่าประสบความสำเร็จนะครับคนใดประสบความสำเร็จเพิ่นก็ดีใจนำละบาดนี้ก็แม่ครูเพิ่นก็เว้าประวัติคร่าวๆให้เพิ่นให้ เอฟ ซี ฟังนะครับว่า ช่วง ที่ครูนะครับครูแอลนี่เพิ่น บรรจุนะครับเพิ่นมาบรรจุที่โรงเรียนบ้านนายุ่งนะครับจน เชื่อบ่ครับคุณครูแอลเราบ่เคยย้ายโรงเรียนไปสอนโรงเรียนที่อื่นนะครับ เพิ่นสอนแต่โรงเรียนนายุ่งตั้งแต่บรรจุจน เพิ่นเกษียณนะครับนี่เป็นข้อมูลที่ดีนะครับก็ขอบคุณครูแอลหลายๆนะครับเด้อที่อยู่กับโรงเรียนบ้านนายุ่งจนเกษียณที่จริงอ่ะในในคลิปในเนื้อหาในคลิปเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเคยขอย้ายหลายเทื่อแล้วนะครับเคยทำเรื่องย้ายหลายครั้งแต่บ่ได้ย้ายจักเทื่อนะครับอ่าก็เลยบ่ย้ายซะบัดนี้หลังๆมาขี้คร้านขอก็เลยบ่บ่ขอก็เลย เรียนก็เลยสอนอยู่โรงเรียนนายุ่งจนจบอ่าจนเกษียณบ่แม่นจนจนจนเกษียณนะครับแล้วก็เป็น อ่าคุณครูที่จุดประกายให้น้องอิงได้มีอ่าทุกวันนี้นะครับก็ขอบคุณคุณครูแอว หรือว่าครูนภาพรอุ่นชัยนะครับเนาะ อ่ามื้อก่อนนี่ผมผ่านไปหน้าบ้านเล่านะครับเนาะผมก็ ว่าจะแวะอยู่ผมก็จอดรถอยู่หน้าบ้านเล่าล่ะข้างถนนเนาะ ผมก็ว่าจะแวะไปถาม ถามคุณครูแต่ว่าผมก็เกรงใจนะครับเพราะว่าผมไปถามชาวบ้านเพิ่นชาวบ้านเพิ่นก็บอกว่าคุณครูอยู่บ้านนั่นแหละเขาไปหาเพิ่นเลยนะครับคุณครูเพิ่นใจดีเพิ่นก็อยากให้สัมภาษณ์อยู่ดอกมั้งเพิ่นนะแต่ว่า อ่าชาวบ้านเพิ่นบอกมาแล้วแต่ผมบ่กล้าเข้าไปเพราะว่า อ่าก็เกรงใจคุณครูนะครับเนาะอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ อ่าคุณครูท่านก็ชาวบ้านเพิ่นก็บอกว่าคุณครูก็ช่วงนี้เราบ่ค่อยสบายนะครับก็เลยบ่อยากรบกวนเพิ่นเนาะ นะครับก็ โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสนะครับผมก็อยากเข้าไป อ่ากราบเข้าไปไหว้นะครับเข้าไปไหว้คุณครูแล้วก็ ถามข่าวถามข่าวเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่า บางอย่างที่ผมสามารถที่จะถามได้แล้วก็สามารถที่จะมาเผยแพร่ได้นะครับผมก็จะ ไปทำตรงนั้นนะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านว่าเออคือบ่ไปถาม ไปให้ผมไปสัมภาษณ์คุณครู นภาพรหรือว่าแม่ครูแอวนะครับเนาะแล้วก็ครูอีกท่านหนึ่งก็คือครูโนตนะครับให้ไปสัมภาษณ์เพิ่นแหน่นะครับแล้วก็ผมก็บอกว่าเออถ้าบ่มีโอกาสนะครับหรือว่าติดต่อไปแล้ว คุณครูเพิ่น อนุญาตนะครับให้ไปสัมภาษณ์ได้ผมก็จะไปสัมภาษณ์นะครับเนาะแต่ บางเรื่องนะครับที่ บางท่านก็บอกว่าให้ไปสัมภาษณ์ พ่อใหญ่อ่าหยังก็ ตายายให้ไปสัมภาษณ์ไอ้ ผู้ ปู่ย่าอิหยังที่ผมบ่สามารถสิไปเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเพราะว่าไอ้ตรงนั้นมันล้ำล้ำเขตเกินไปเนาะนะครับล้ำเขตเพิ่นเกินไปเพราะว่าหยังเพราะว่าอ่าบางบางอย่างมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวเนาะพี่น้องเฮาก็ อ่านำเสนอในสิ่งที่เรานำเสนอได้บ่แม่นว่า อยากนำเสนอหยังก็อยากก็นำเสนอเนาะครับก็เฮาต้องต้องให้เกียรติเพิ่นอ่าให้เพิ่นมีมุมส่วนตัวของเพิ่นนำนะครับบางอย่างที่เพิ่นไม่อนุญาตเราก็ไม่เข้าไปเราก็ไม่ไม่ไปบุกรุกเนาะบางทีเพิ่นอนุญาตอยู่แต่ว่าบางครั้งมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เฮาจะถามน่ะ ที่ผมจะถามผมก็บ่กล้าถามเนาะพี่น้องบางที เอฟ ซี เพิ่นก็มาคอมเมนต์ในใต้คลิปแล้วว่าอ่าบ่าวชนไปถามผู้นั้นผู้นี้แน่ไปเจาะลึกตรงตรงนั้นตรงนี้แน่ที่จริงน่ะถามว่ามันทำได้ไหม มันก็ทำได้แต่ผมจะเผยแพร่ได้บ่ตรงนี้ต้องคิดหนักๆเด้อพี่น้องเพราะว่าบางครั้งน่ะ การเผยแพร่อะไรบางอย่างออกไปเนี่ยมันเป็นผล ผลเสียอะไรก็ผลดีผมก็บ่เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าใจผมนำเด้อครับเด้อก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่มาอ่า รับชมคลิปของบ่าวชนคนเขมราฐแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับอ่าที่นะครับผม ผมได้ไปแปะแปะลิงก์ อ่าช่องคุณครูช่องอ่าชชลิตาอุ่นชัยนะครับไว้ที่โปไอ้ยังก็ชุมชนของผมนะครับแล้วก็ช่องอีกช่องหนึงก็คือ ช่องกิจกรรมเด่นโรงเรียนบ้านนายูงนะครับวงเล็บครูโน้ตเนาะผมก็ไปแปะไว้ที่ อ่าชุมชนในช่อง YouTube ผมนะครับบางท่านอาจจะไปหาพ่อๆนะครับก็ไปแตะตรงลิงก์ลิงก์นั้นได้เลยนะครับเพื่อที่จะไป อ่า ไปเมืองคลิป อ่าเพิ่นแล้วก็ไปติดตามให้กำลังใจเพิ่นนะครับนะก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆด้วยครับเด้อที่ อ่า มาติดตามเราชมคลิปของบ่าวชลนะครับคลิปนี้ก็บ่ค่อยมีสาระดอกครับก็มาเว้า ในความภูมิใจของคุณครูเนาะแล้วก็ความภูมิใจของบ่าวชลที่ได้ทำคลิปของน้องอิงนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ